สวัสดีค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นแล้วนะคะ และคาดว่าจะส่งผลกระทบไปจนกระทั่งถึงวันเสาร์นี้ค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดนะคะ เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่มวลอากาศเย็นปานกลางขณะนี้ได้แผ่ปกคลุมลงมาถึงบริเวณเวียดนามตอนบนและลาวตอนบนแล้วนะคะ คาดว่าภายในคืนนี้ก็จะแผ่ปกคลุมลงมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานค่ะ ประกอบกับช่วงนี้มีกระแสลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ปัจจัยทั้งหมดนี้จะส่งผลให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะคะโดยใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้จะเริ่มส่งผลกระทบในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล และก็บริเวณภาคตะวันออกค่ะ ในส่วนของภาคอื่นๆนั้นคาดว่าจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่า รวมทั้งอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางแห่ง ในขณะที่เกิดพายุขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางฝ่าพายุฝน ไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ รวมทั้งสิ่งปลูกสร้าง และแผ่นป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะมาดูอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อนะคะ เราเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้มีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 15-39 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน กับจะมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงถึง 40% ของพื้นที่นะคะ แถมจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางแห่งด้วยค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 17-36 องศาเซลเซียสสำหรับภาคกลางช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดในบางพื้นที่ และจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะ 30% ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง 24-40 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนแถวๆบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ช่วงนี้กลางวันก็ยังมีอากาศร้อน แล้วก็จะมีพายุฝนประมาณ 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง 25-39 องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกระยะนี้ก็มีอากาศร้อนมีฟ้าหลัว และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่นะคะ รวมทั้งจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงด้วยค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 24-37 องศาเซลเซียส สำหรับทะเลยังคงมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะปิดท้ายภาคใต้ระยะนี้มีเมฆเป็นบางส่วนอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ระหว่าง 22-36 องศาเซลเซียสนะคะ ด้านฝั่งอ่าวไทยนี้นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 20% ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนะคะ จะมีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะกลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ